ระหว่างทางกลับบ้านค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะ แต่ดูนะคะว่ามืดขนาดไหน เมื่อวานนี้คุณย่าเจอฝูงกวาง ฝูงเบ้อเร่อเลยตรงแถวนี้ ไม่รู้วันนี้จะมีหรือเปล่านะคะ เรามาแอบดูกัน ว่าจะมีฝูงกวางไหม เมื่อวานคุณย่าเจอฝูงเบ้อเร่อเลยอะ ฝูงกวางป่านะคะ วันนี้น่าจะไม่มี เป็นบางวันค่ะที่จะเจอนะคะ วันนี้น่าจะไม่มีนะ เมื่อวานนี้ลืมไป ลืมเก็บภาพมาให้ดู วันนี้เลยจะเงียบค่ะ วันนี้ไม่มี เออ วันนี้ไม่เห็น เมื่อวานนี้เต็มเลยไม่มีค่ะวันนี้ <coughs> ไม่มีฝูงกวางนะคะ กวางป่า อันนี้ไม่มีค่ะ <laughs> เป็นบางวันที่เขาหลง หลงทางมากินหญ้าบรรยากาศตอนห้าโมงสิบเก้านาทีค่ะ ก็จะมีแต่ความเงียบสงบ เงียบสงัด ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ มีแต่ความหนาวเย็นค่ะ ตอนนี้ก็หนึ่งองศานะคะ ความหนาวเย็นก็หนึ่งองศาค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านของ ของชาวบ้านค่ะ เป็นบ้านของชาวบ้านนะคะ จะอยู่กันห่างๆกัน หลังหนึ่งหลังหนึ่งอยู่ห่างๆกันค่ะ คุณย่าเก็บภาพกลางคืน เส้นทางกลับบ้านตอนกลางคืนมาฝากค่ะ ชีวิตต่างแดนนะคะ ชีวิตต่างแดนกับความหนาวเหน็บ หนึ่งองศาค่ะ สงสัยปีนี้จะได้เห็นหิมะอยู่หรือเปล่าก่อนกลับเมืองไทย <laughs> เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเห็นหิมะไหม โอเคนะคะ คุณย่าเอาบรรยากาศค่ำคืนมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน